มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ กระทรวงเกษตรเดินหน้าพัฒนากล้วยไม้ไม้ดอกไม้ประดับชูเทคโนโลยีการสร้างรายได้เกษตรกร นางสาวภัทราพรโสเกยะ รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เป็นประธานการประชุม คณะอนุกรรมการบริหารจัดการกลุ่มสินค้ากล้วยไม้ ไม้ดอกไม้ประดับครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อรับทราบความก้าวหน้าในการดำเนินการตามแผนพัฒนากล้วยไม้ ไม้ดอกไม้ประดับประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สี่สิบหก โครงการ โดยมีเป้าหมายในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตกล้วยไม้คุณภาพดี สามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่ม อีกทั้งมีโครงการพัฒนาเทคโนโลยี และนวัตกรรม การดูแลกล้วยไม้ ให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งจะนำไปต่อยอดการขับเคลื่อนให้บรรลุตามแผนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ต่อไป ทั้งนี้รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการบริหารจัดการกลุ่มกล้วยไม้ และดอกกล้วยไม้ ไม้ดอกไม้ประดับอย่างต่อเนื่อง โดยใช้โอกาสของการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลก ที่ประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนเกษตรกรให้มีรายได้เพิ่มขึ้น รวมถึงการเน้นย้ำใช้เทคโนโลยีและการดูแลไม้ดอกไม้ประดับให้เกิดผลตอบแทนสูงขึ้น นอกจากนี้ที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบในหลักเกณฑ์ทบทวน องค์ประกอบของคณะอนุกรรมการบริหารจัดการกลุ่มสินค้ากล้วยไม้ ไม้ดอกไม้ประดับตามคำสั่งของคณะกรรมการนโยบาย และแผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลง หก มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ให้ครอบคลุมในส่วนของผู้แทนกลุ่มสินค้ากล้วยไม้ และกลุ่มไม้ดอกไม้ประดับ เพื่อเป็นการขับเคลื่อนดำเนินงานในส่วนที่เกี่ยวข้องให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รวมถึงเห็นชอบในหลักการการจัดทำราคาเป้าหมายนำกลุ่มดอกไม้ กลุ่มไม้ดอกไม้ประดับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันกับผู้ผลิตรายใหญ่ในตลาดโลก และยกระดับการพัฒนาคุณภาพตามความต้องการของตลาดอีกด้วย จบข่าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ข่าว